สวัสดี วันนี้ก็จะให้ดูไอ้ตัว ล้อรถที่ทำไว้ ก็จะเป็นกระถางดอกไม้ก็จะประมาณนี้ที่ทำไว้ นี่นี่ให้ดู อันนี้กรีดเป็นล้อรถมอเตอร์ไซค์ ขนาด นี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวมองหา ขนาด ร้อยสามสิบเนี่ยร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบขอบสิบสอง นี่พอตัดออกมาปั๊บเป็นกระถางดอกไม้มันก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้นี่ แล้วก็สามารถใส่ดินปลูกได้ เดี๋ยวก็จะ ไอ้ตัวนี้ผม ผมเก็บเขาเรียกเก็บยางเก่าเนี่ย เก็บยางเก่ามา เยอะพอสมควรเนี่ยเก็บไว้ไอ้ตัวนั้นที่ยังไม่ได้ตัด ไอ้ตัวนี้ที่ตัดแล้ว ไอ้ตัวนั้นก็จะเป็นยางยางบิ๊กไบค์เนี่ยทำไว้หลายกระถางทำไว้เยอะ ไอ้ตัวนี้เป็นยางรถยนต์เนี่ยยางรถยนต์ก็จะทำไว้ประมาณ เนี่ยประมาณนี้ ไอ้ตัวยางรถยนต์นี่ผมจะกรีด นี่ กรีดทำเป็นหูจับด้วยเนี่ย มันจะเป็นหูหิ้วเรียงหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกตัวแล้วด้านในก็จะมียาง มอไซค์อีก ตัวนี้ก็ยางบิ๊กไบค์ นี่แล้วก็อันนี้ผม กระชายกระชายพวกนี้จะเป็นกระชายที่ซื้อมาทำกับข้าว แล้วก็เอาหัวจุกมันมานิดเดียว แล้วมาใส่ไว้ อันนี้อันนี้ก็จะเป็น ไม้ไม้พวกไม้กล่องเก่าผมก็จะเอามาใส่กบ เพื่อที่จะให้มันเป็นเศษ เพื่อที่จะเอามาใส่กระถางไว้เพื่อให้มันคุมความชื้น แล้วก็ไม่ให้มีพวกต้นยงต้นหญ้าขึ้นมารบกวนนี่ก็จะประมาณนี้ ไอ้ตัวนี้ผมปลูกไว้ประมาณ นี่ต้นมะละกอต้นนี้ผมปลูกไว้ได้ประมาณสามเดือนเนี่ยเดี๋ยวให้ดูผล นี่มีลูกแล้วนะประมาณสามเดือนนี่ ต้นสูงก็ประมาณท่วมหัวแล้วตอนนี้ อีตัวนี้นี่ต้นเล็กนี่ก็พร้อมกันแต่เพียงแค่ว่าผมผมหักต้นมันไว้เพื่อที่ไม่ให้มัน แย่งอาหารกันแต่ตามที่จริงถ้าอันนี้ถ้ามันอยู่ในพื้นดินมันก็จะสามารถแทงรากลงได้อันนี้มัน ดินมันน้อยเนี่ย ดินมันมีแค่ไม่เท่าไหร่เองเนี่ย คราวนี้ผมก็เอาไอ้เศษขี้เลื่อยขี้กบเนี่ยมาคุมไว้ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ดอกจำปา ก็จะเป็นแนวทาง ไอ้ตัวนี้ สุนัขผมมันชอบมาล้วงผมก็เลยเอา ล้อรถสองล้อสามล้อมาครอบกันไว้ เพื่อที่จะปลูกต้นดอกไม้อันนี้เป็นดอกไม้ดอกพุธต้นรักษา เป็นดอกไม้ไหว้พระ ไอ้ตัวนี้ต้นเป็นต้น ขิง ต้นขิง เนี่ย ก็ปลูกไว้ประมาณนี้ ไอ้ตัวนี้เป็นต้นกระชาย ตัวนี้เป็นต้นขิง ไอ้พวกนี้ก็ซื้อมาจากในตลาดแหละ มันมีเศษเล็กๆน้อยๆเอามาทิ้งใส่ไว้ มันก็เกิดนะ เนี่ย อย่างพวกเนี้ยก็เป็นรอ เพื่อใครจะเอาไปเป็นแบบอย่าง ไปเป็นแนวทาง เผื่อจะได้ปลูกของปลูกของ มีประโยชน์ดีกว่าทิ้ง ทิ้งไปก็เป็นขยะ เขาเรียกขยะ ล้นโลกเฉยๆ แต่ถ้ามาทำประโยชน์อย่างนี้ มีประโยชน์มาก สามารถปลูกของทำเป็นรอบรั้วได้ ประมาณนี้ ยังไงแล้วก็ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชม สวัสดี